สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ ขอ่ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ พบกันผ่าน Facebook Live YouTube Live ของกรุงเทพธุรกิจกับไอซ์และก็นินาครับ
ค่ะเข้ามาเจอกันแล้วฝากคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้นะคะให้กำลังใจกับทีมงานไอซ์นินานะคะด้วยการพูดคุยนะคะผ่านทางด้านช่องทางกรุงเทพธุรกิจออนไลน์อยู่หน้าจอขณะนี้ค่ะกดคอมเมนต์ได้เลยนะคะทักทายสวัสดี say hello สวัสดีช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ก็ได้หรือว่าสถานการณ์อัปเดตนะคะที่ผู้ชมสนใจและก็อยากจะรู้นะคะเข้ามานะคะเราไปถึงกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็เข้ามาคุยกันได้ทั้งใน
มา
Facebook แล้วก็ YouTube Live กันต่อเนื่องกันไปตลอดทั้งรายการเลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นกันนะครับ เพราะว่าหลายคนเองเชื่อว่าช่วงนี้เองก็ยังคงทุกข์ใจนะครับ เพราะว่าเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย โอ้โห เดินหน้าทำนิวไฮ
ค่ะ
มาทุกวันเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังคงต้องให้กำลังใจกันนะครับ เราต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะ กับสถานการณ์โควิดเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจตามมาด้วยนะคะที่เป็นห่วงเป็นกังวลกันเพราะว่ามันเริ่มมีการออกมาพูดกันมากขึ้นว่าธุรกิจอาจจะติดหล่มนะคะเรื่องของกำลังซื้อต่างๆซึ่งกรุงเทพธุรกิจเดี๋ยวเราโชว์กรุงเทพธุรกิจให้ฟังก่อนละกันค่ะว่าคุณผู้ชมได้ติดตามด้วยนะคะแต่ความจริงวันนี้มันมีข่าวสารที่น่าสนใจหลายเรื่องแต่กรุงเทพธุรกิจเราเล่นเรื่องประเด็นธุรกิจติดหล่มกำลังซื้อนะคะ
ครับ
หาดหายไปเพราะว่ากลัวเรื่องการจ้างงานนี่แหละค่ะจะหายไปจากตลาดแรงงานเนื่องจากตอนนี้มันมีเสมือนว่างงานเยอะมากขึ้นตามที่แบงก์ชาติได้มีการระบุในการประชุมกนง.เมื่อก่อนหน้านี้นะคะเลยทำให้เป็นตัวเลขที่กำลังซื้อมันจะฟื้นได้ยากถ้าเกิดว่ายังล็อกดาวน์ไปอีกแต่ว่าการที่จะปรับเปลี่ยนจากมาตรการล็อกดาวน์ให้กลับมาใช้ชีวิตปกติหรือว่าอยู่คู่ไปกับโควิดได้นั้นมันก็ต้องควบคู่ไปกับการดูแลสาธารณสุขของประเทศและก็ประชาชนไปด้วยกันนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขโควิดกันหน่อยละกันการติดเชื้อเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็ยังเป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวนะคุณไอซ์ตัวเลขของวันนี้นะคะวันที่6สิงหาคม 21,379 รายก็เป็นตัวเลขใหม่เลยนะคะขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ 20,000 เลยค่ะ995 รายนะคะผู้เสียชีวิต191 รายแต่ที่น่าสนใจคือป่วยและหายกลับบ้านนะคะถึง 22,172 รายจะทำยังไงให้สีเขียวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบนี้เรื่อยๆอันนี้ดีสัญญาณดีและสีแดงเอาลดลงไปเรื่อยๆแต่คงเป็นไปได้ยากคุณไอซ์เนื่องจากว่าใน2สัปดาห์ข้างหน้ามีการคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะพุ่งสูงขึ้น
ครับ ใช่ เพราะว่าหลังจากที่ มีคนเนี่ยเริ่มที่จะทยอยกลับไปรักษาตัวในพื้นที่ของต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นนะครับมีการพูดคุยกันว่าจุดพีคเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักกลางเดือนสิงหาคมนะครับที่จะเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับกับยอดผู้ติดเชื้อหลังจากที่เกิดการระบาดนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาส่วนเรื่องของไทม์ไลน์นะครับการนับถอยหลังเปิดประเทศ120วันนะครับตอนนี้ขยับเข้ามาใกล้แล้วทุกทีนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่69วันเท่านั้นแต่จะเห็นว่าตัวเลขการฉีดวัคซีนเองก็เริ่มที่จะขยับมากยิ่งขึ้นแล้วนะตอนนี้ตัวเลขการฉีดวัคซีนนะครับเข็มแรกเนี่ยใกล้ทะลุ15ล้านคนแล้วนะครับแล้วก็ยังมีที่ต้องฉีดอีกประมาณ35ล้านคน
ค่ะ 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 ค่ะตัวเลขขึ้นมาแบบสัปดาห์หนึ่งเห็นสัก2ล้านนี่ก็จะดีใจมากนะคะแต่ว่ามันยังอืดๆอยู่แต่ว่าก็มีความคืบหน้าคือตัวเลขไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ทันใจกับตัวเลขที่มันหดหายไปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะแต่พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวแล้วคุณไอซ์กรุงเทพธุรกิจตอนนี้เรากำลังนำเสนอนะคะเรื่องของการเสียชีวิตชาวต่างชาติที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เสียชีวิตแบบไม่ปกติอ่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ทางด้านผบ.ตร.นะคะได้ลงไปพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมที่ติดตามสถานการณ์การเสียชีวิตของทางด้านชาวต่างชาติท่านนี้นะคะซึ่งไปพักที่จังหวัดภูเก็ตด้วยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มีความคืบหน้าอะไรและมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างจะกระทบด้านการท่องเที่ยวด้วยหรือไม่ติดตามผ่านทางด้านช่องทางกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ
ครับ
YouTube ไลฟ์สดนะคะหรือว่าเพจ Facebook หรือว่าเป็น LINE แอดก็ได้หรือว่าเว็บไซต์ Bangkok Biz News ก็ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่าหลายคนเองก็กังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าก็เป็นแขกที่เข้ามาในส่วนของโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ด้วยเธอเองก็เคยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งที่3แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละเรื่องเอาเรื่องโอลิมปิกก่อนมาหรือยังไงหรือโอลิมปิกปิดท้ายดีเอาโอลิมปิกก่อนแล้วกัน
น้องแต้วดีกว่าเอาข่าวดีหน่อยแล้วกัน
เอาข่าวดีก่อนคุณผู้ชมน่าจะได้เชียร์กันเมื่อวานสุดใจขาดดิ้นนี่นานี้กับคุณไอซ์เนี่ยคือเรานั่งใกล้ๆกันแต่ว่าไปเชียร์คนละฝั่งนะคะแล้วก็เชียร์อย่างแรงเลยส่งเสียงเชียร์ให้น้องแต้วเดี๋ยวไปให้ถึงได้
ครับ
แต่สุดท้ายแน่นอนค่ะว่า ตัวคะแนนมันออกมา3-2 แพ้คะแนนนะคะทางด้านฝั่งไอซ์แลนด์ไปแล้วค่ะก็เลยส่งผลทำให้ได้แค่เหรียญทองแดงแต่แค่นี้คนไทยก็ดีใจในช่วงของภาวะที่หดหู่แบบนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นเสียงหัวเราะหนึ่งนะคะเสียงดีใจเสียงหนึ่งที่ให้กับคนไทยแล้วกัน
ใช่นะฮะก็ถือว่าน้องแต้วเองก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆนะครับแล้วก็คือสู้ได้อย่างไม่อายใครเลยเนี่ยทำผลงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทั้ง3ยกถือว่าสูสีมากๆเลยนะครับขณะที่แฮร์ริงตันที่เป็นคู่แข่งของเธอเขาเป็นมือหนึ่งของโลกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เราเห็นว่าน้องแต้วเองก็สู้ไม่ถอยเดินเข้าหาทั้ง3ยกนะน้องแต้วให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ชกเสร็จนะครับบอกว่าพอใจกับผลงานในรอบนี้นะถือว่าตัวเองทำผลงานได้อย่างเต็มที่แล้วแม้ว่าผลการตัดสินที่ออกมาจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแต่ก็ต้องว่ากันไปตามเกมส่วนคะแนนที่ออกมาถือว่าฉิวเฉียดมากๆเลยนะครับ2-3 เสียงก็ถือว่าดีถือว่าสูสีมากๆนะครับและเมื่อดูตามฟอร์มที่ต่อยก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เธอก็ยืนยันว่าเธอทำเต็มที่และขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ร่วมกัน ส่งพลังแรงใจไปถึงน้องแต้วน้องแต้วบอกว่าเธอรับรู้ทั้งหมดนะว่าคนไทยทั้งประเทศนั้นเชียร์เธอและเธอเองก็ทำผลงานอย่างเต็มที่มากที่สุดครับ
ใช่ค่ะเสียงชื่นชมรางวัลเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเหลือนักกีฬาที่ตั้งมั่นพยายามแต่เงินอัดฉีดก็สำคัญนะคุณไอซ์ตอนนี้นะคะมีการให้รางวัลน้องแต้วเรียบร้อยแล้วนะคะคือขั้นต่ำเนี่ยถ้าเป็นเหรียญทองแดงนะคะตามที่สมาคมกีฬานะคะได้มีการประกาศไว้ก็คือ
ครับ
4.8 ล้านบาทซึ่งน้องแต้วน่าจะได้แต่ยังไม่นับเงินอัดฉีดอื่นๆด้วยนะคะและก็ที่สำคัญค่ะตำแหน่งทางด้านข้าราชการที่เธอรอมานานเพราะก่อนหน้านี้น้องแต้วเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะคะแต่ในใจเนี่ยอยากจะเป็นข้าราชการบรรจุ
ใช่ครับ
ก็ยังไม่ได้บรรจุสักทีแต่คราวนี้สมหวังแล้วนะคะเพราะว่าทางด้านกองทัพเรือค่ะโดยพลเรือเอกวสินทร์สันจันทรวรินทร์นะคะประธานกรรมการบริหารสวัสดิการกีฬากองทัพเรือเสนออนุมัติรางวัลพิเศษไปเลยค่ะบรรจุเข้ารับข้าราชการให้กับน้องแต้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแหมยินดีด้วย
ใช่ครับก็ปูมันเน็ตนะครับเป็นยศก็คือเรือตรีนั่นเองต่อไปก็ต้องเรียกว่า
ค่ะ อะไรคะ
เรือตรีสุดาพรแล้วนะฮะ
โอ้ต้อง
ความฝันเป็นจริงนะเธอบอกว่าเธออยากเป็นข้าราชการ
อันนะคะสารไป
ก็ได้รับการบรรจุแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแต้วอีกครั้งนะครับเท่ากับว่าตอนนี้อัปเดตกันเนี่ยโอลิมปิกไทยได้1เหรียญทองจากน้องเทนนิสแล้วก็1เหรียญทองแดงจากน้องแต้วและน้องแต้วเองก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยหญิงคนแรกที่คว้าเหรียญมาได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่กองบรรยากาศของเราก็มีการคุยนะคราวนี้ผู้ชายไม่ได้เหรียญเลย <laughs> กลายเป็นผู้หญิงแทน
เป็นปีของผู้หญิงนะฮะ
ค่ะยังไงก็ตามก็ยังคงสนุกสนานกับกีฬาโอลิมปิกได้อยู่เพราะว่ายังมีกองทัพไทยแม้ว่าจะเขาบอกว่าบางกีฬาอาจจะไม่ได้ลุ้นแล้วนะคะแต่ยังไงก็ส่งแรงใจไปละกันนะคะ
ครับ ใช่โค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็จะจบแล้ว
ใช่ แล้วนะมาดูเรื่องของโควิดกันต่อนะคะเป็นเรื่องที่เข้าสู่โหมดเรียกได้ว่าตัวเลขน่ากลัวกันหน่อยละกันนะคะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าตัวเลขการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นไปแต่ระดับ 21,000 กว่าคนแล้วนะคะแต่ว่าทีนี้มันยังไม่ใช่จุดพีคเพราะว่าจุดพีคเนี่ยมีการคาดการณ์นะคะมาจากทางด้านกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์นะคะว่าจุดพีคของตัวเลขการติดเชื้อน่าจะไปพีคสูงสุดคือในช่วง
ครับ
2 สัปดาห์ข้างหน้าที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าการติดเชื้อของคนในพื้นที่
ครับ
10 จังหวัดแล้วก็เป็น 13 จังหวัดเนี่ยเริ่มทยอยกลับภูมิลำเนาไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
มีการขนส่งนะคะเห็นชัดเจนว่ามีการเข้าระบบเพื่อขอรับการขนส่งไปกลับที่บ้านมากขึ้นปรากฏว่ามีตัวเลข สะสมที่มีการเก็บตัวเลขออกมาวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคม 2564 มีคนเดินทางนะคะจากกทมและปริมณฑลซึ่งเป็นใจกลางที่มีการติดเชื้อสูงมากกับภูมิลำเนา
ครับ
94,664 ราย ตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยสะสมคือการขนส่งเนี่ยค่ะอันนี้คือการขนส่งเข้าระบบนะอันนี้ยังไม่รวมที่ไม่เข้าระบบด้วยนะคุณไอซ์เพราะว่ามันจะมีแบบจ้างด้วยรถตัวเองหรือว่าไปเอกชนของทางด้านการขนส่งอื่นๆหรือว่าหน่วยงานที่มีการช่วยเหลือต่างๆด้วยแต่นี่ของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการให้การช่วยเหลือ ดูว่าตัวเลขเนี่ยประมาณ 94,000 กว่าราย แต่นี่นาเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้ ซึ่งทางด้านนายแพทย์ธงชัยก็เชื่อว่าของจริงน่าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ใช่
และอาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้พอไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้แจ้งว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ หรือบางทีอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า
ครับ
หรือระหว่างทางมีการแวะพักอาจจะเกิดการแพร่ระบาด หรือบางทีนะคะไปพักรักษาตัวแต่ก็มีบางช่วงออกมาเจอครอบครัวหรือว่าคนในชุมชน ก็อาจมีโอกาสติดเชื้อได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าตัวเลขที่เห็นนี่คือแค่ในระบบเท่านั้นใช่ไหมฮะที่เขาต้องมีการแจ้งไปทั้งตัวทางจังหวัดที่เป็นภูมิลำเนาที่เขาจะกลับไปรักษาตัวด้วยเพราะจะได้มีการจัดเตรียมเรื่องของเครือข่ายว่าจะไปรักษาตัวไปกักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าคุณจะไปรักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆเขาบอกว่าหลักๆเลยนะครับที่มีการพบว่ามีผู้ป่วยจากพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยกลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฝั่งของภาคอีสานเนี่ยมากที่สุดเลยนะฮะมีการเดินทางเนี่ยไปยังพื้นที่ของภาคอีสานมากที่สุดแล้วก็เงื่อนไขอย่างที่บอกนะครับประชาชนที่ต้องการกลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยคือคุณต้องติดต่อไปตามจังหวัดนะที่เป็นภูมิลำเนาแล้วก็ติดต่อไปยังโรงพยาบาลในจังหวัดด้วยนะครับที่เป็นรองรับผู้ป่วยในการติดเชื้อโควิดเมื่อเดินทางไปถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอรับแล้วก็จะประเมินสถานการณ์นะครับก็จะมีการคัดแยกผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองหรือว่าสีแดงคือถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยสามารถที่จะกักตัวที่บ้านได้
ค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองนะครับแต่อาการอาจจะยังไม่รุนแรงก็ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลชุมชนแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยอาการสีแดงเนี่ยแน่นอนคุณก็ต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ของจังหวัดนั้นๆน่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือตัวเรียกได้ว่าช่องทางในการรับส่งผู้ที่ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่ต้องการกลับภูมิลำเนาไปพักตัวรักษาอยู่ที่บ้านนะคะเขาเลยสแกนอันนี้แล้วเอาตัวเลขเนี่ยที่มีการสะสมเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
ครับ
ซึ่งหลายๆท่านคงไม่ได้ใช้ช่องทางนี้ด้วยเหมือนกันเป็นช่องทางอื่นๆนะคะที่มีการช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นน่าเป็นห่วง แต่อย่างไรก็ตามมันมีเค้าโครงว่าเราจะต้องรับมือในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าอย่างไรบ้างก็ถือเป็นเรื่องดีนะคุณไอซ์จะได้เร่งปูพรมฉีดวัคซีนกันอย่างทันท่วงทีถ้าเกิดมันเข้ามาอย่างเยอะขึ้นนะคะสำหรับวัคซีนที่เกิดขึ้นส่วนเตียงเนี่ยอันนี้สำคัญค่ะว่าจะมีการบริหารจัดการเตียงอย่างไรเพราะว่าต้องยอมรับตอนนี้เตียงสีแดงเนี่ยอัตราครองเตียงมันสูงมากตอนนี้เริ่มไปวิกฤตที่เตียงสีเหลืองและในกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองซึ่งอาจจะเหลือไม่มากในบางพื้นที่นะคะโดยบางพื้นที่เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ20เตียงก็มี10เตียงก็มีและยิ่งในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าจนถึง1เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีอัตราการพีคสูงสุดของผู้ป่วยที่เราส่งกลับบ้านด้วยก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ซึ่งตัวเลขมันฟ้องอยู่แล้วดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเตรียมแผนรองรับนะคะอันนี้ความจริงเชิงรุกได้เลยนะคุณไอซ์ไม่ต้องรอให้ตัวเลขมันไปถึงเพราะว่าเราเห็นตัวเลขแล้วนะคะ
ครับ ใช่ เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับสถานการณ์เตียงทั่วประเทศนะไม่นับรวมกรุงเทพมหานครนะครับปัจจุบันเนี่ยมีเตียงทั้งหมดนะครับเอาเตียงทั้งหมดก่อนยอดรวม 156,189 เตียงปัจจุบันใช้ไปแล้วนะครับ 14,786 เตียง คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 73% ตอนนี้มีเตียงเหลือว่างทั้งหมดทั่วประเทศยกเว้นกรุงเทพเนี่ยประมาณ 41,185 เตียง แต่ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงแบบนี้อีก 2-4 สัปดาห์ข้างหน้าจะพีคมากกว่านี้เตียงเองก็ยังค่อนข้างที่จะยังตึงๆอยู่นะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องภาวนานะครับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันสูงขึ้นแต่ก็อยากให้ตัวเลขที่หายป่วยกลับบ้านมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยมันจะได้ช่วยลดเรื่องของการครองเตียงของคนไข้โควิดนั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะดังนั้นการพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน Home Isolation Community Isolation เนี่ยสำคัญแต่สิ่งที่ตามมาก็คือต้องมียาให้เขาด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยมีการแก้ไขปัญหาค่ะว่าสำหรับกลุ่มผู้ติดเชื้อที่อาการไม่รุนแรงหรือว่ามีอาการน้อยนะคะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วยาเวชภัณฑ์ต่างๆจะส่งให้เขาได้อย่างไรให้เขาไม่แบบไปนอนรอความตายอยู่ที่บ้านถ้าเกิดกลายเป็นผู้ป่วยสีเหลืองขึ้นมาอีกนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้มีซูเปอร์ไรเดอร์ค่ะจัดส่งนะคะเรียกได้ว่ายานะคะจากประชาชนจิตอาสาซึ่งมีทั้งหมดตอนนี้
ครับ
60 คนนำชุดอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดูแลรักษาอาการที่บ้านก็มียาพาราเซตามอลนะคะเพื่อลดไข้แล้วก็มียาฟ้าทลายโจรมีปลอดวัดไข้เครื่องตรวจวัดออกซิเจนปลายนิ้วเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยเพื่อจะส่งมอบตอนนี้ส่งมอบไปได้แล้วนะคะประมาณ100รายแต่น่าจะมากกว่านี้แหละเพราะว่าคนที่พักอยู่ที่บ้านเยอะขึ้น
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มจิตอาสาที่เขาออกมาทำงานให้นะกับซูเปอร์ไรเดอร์โอ้โหต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับตอนนี้มีประมาณ60คนนะครับทางหน่วยงานเองเขาบอกว่าก็ยังเปิดรับอยู่ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาร่วมเป็นจิตอาสาส่วนเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิดอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับหลายคนเองก็ไม่รู้ว่าจะไปตรวจที่ไหนช่วงนี้เขาเลยมีการพัฒนานะครับเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บไซต์คุณผู้ชมชื่อว่าค้นโควิด
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
.com นะ koncovid.com เขาบอกว่าเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าจุดบริการในการตรวจโควิดที่อยู่ใกล้ๆคุณนั้นมีจุดไหนบ้างง่ายๆก็แค่ใส่ตัวรหัสไปรษณีย์เนี่ยแล้วมันก็จะมีจุดขึ้นมาให้เลยนะฮะว่าคุณจะไปตรวจโควิดที่ไหนบ้างมีค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ถือว่าน่าจะเป็นหนึ่งช่องทางดีๆแล้วกันในการตรวจหาเชื้อโควิดนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาตนเองนะคะที่ทางข้าราชการหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเรียกได้ว่า คืบหน้า
ครับ
ใช้วิธีในการลุกเข้าไปหาพื้นที่มากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องดีแต่ที่น่าห่วงคือเราเห็นตัวเลขการติดเชื้อแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เด็กนะคะกลายเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอัตราการเพิ่มสูงขึ้น
อืม
อันนี้มีการรายงานนะคะตัวเลขมาจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์นะคะพูดถึงการติดเชื้อในเด็กค่ะปรากฏว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีอัตราเพิ่มสูงขึ้นถ้าเป็นเด็กโตนะคะคือส่วนใหญ่จะไปกระจุกตัวอยู่ที่เด็กโตคืออายุมากกว่า15ปีประมาณ 14% ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า 15 ปีก็มีด้วยเหมือนกันความแตกต่างระหว่างเด็กโตกับเด็กเล็กเนี่ยแตกต่างกันถ้าเด็กโตเนี่ยอัตราการแพร่เชื้อเท่ากับผู้ใหญ่เลย
อืม
แล้วก็แพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันเลยนะคะดังนั้นกลุ่มนี้ต้องระมัดระวังขณะที่อายุน้อยกว่า 15 ปีปรากฏว่าแพร่เชื้อได้น้อยแต่ว่ามันจะมีผลทางด้านพัฒนาการทางด้านร่างกายคุณไอซ์เขาบอกว่าเชื้อบางทีเนี่ยมันไม่ลงปอดนะเพราะว่าอัตราการเสียชีวิตของเด็กน้อยมากแต่มันจะไปลงที่ขาไปลงที่อวัยวะด้านอื่น
ครับ อืม ครับ
และยิ่งเด็กตัวเล็กเนี่ยแป๊บเดียวมันลงถึงเลยและกลายเป็นว่าเราตอนนี้ work from home เรียนออนไลน์ต้องอยู่ติดกับบ้านกิจกรรมมันน้อยก็กลัวว่าพัฒนาการของเด็กไทยในยุคต่อไปเนี่ยมันจะขาดหายไป
อืม ใช่แล้วคือที่สำคัญเลยคือเด็กตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ได้วัคซีนไง
โอ้ จริงค่ะคุณไอซ์
ดังนั้นนะฮะเด็กเนี่ยแม้ว่าติดเชื้อแล้วอาการเนี่ยผลข้างเคียงจากอาการในการติดเชื้อจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่แต่เด็กเมื่อติดเชื้อก็สามารถที่จะเป็นพาหะในการแพร่กระจายเชื้อได้อีกดังนั้นเนี่ย่ในกลุ่มของเด็กเองก็ถือว่าต้องมีการป้องกันกันด้วยนะครับคือตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนหลักๆเลยที่จะฉีดให้กับกลุ่มเด็กอ่ะมันก็เลยต้องหาช่องทางในการจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับเด็กเล็กด้วย
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดังนั้นก็เลยเป็น แนวทางนะคะที่ออกมาช่วยเหลือล่าสุดของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะเตรียมที่จะขอขึ้นทะเบียนชิโนฟาร์มสำหรับเด็กกับอย.นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะจะมีการยื่นนะคะสูตรตำรับนะคะน้ำยาเชื่อมฟาวิพิฟาเรียค่ะสำหรับผลิตในโรงพยาบาลจุฬาเพื่อต้านเชื้อไวรัสสำหรับเด็กคุณไอซ์
เป็นยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียนะในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โอ้โหเป็นสูตรที่ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเอาไปให้กับเด็กๆนะครับเพราะว่าเด็กๆเล็กๆก็ทานยาเม็ดไม่ได้อ่ะ
อืมจริง
ก็ต้องทำเป็นยาเชื่อมขึ้นมาเป็นน้ำยาเป็นยาน้ำอ่ะพูดง่ายๆเป็นยาน้ำแบบนี้แล้วก็ให้กับเด็กนะครับรวมไปถึงกลุ่มของผู้สูงอายุด้วยนะหรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะครับต้องใส่ท่อมีปัญหาในการกลืนนะครับก็จะใช้ตัวยาน้ำแบบนี้มาช่วยในการรักษานั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับยาฟิฟิราเรียนะคะสำหรับในการผลิตนะคะเขาบอกว่าตอนนี้สามารถที่จะไปขอรับผ่านเว็บไซต์ของทางด้านจุฬาภรณ์ได้นะคะเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมอันนี้สำหรับคนที่มีอายุ สูงอายุอยู่แล้วหรือว่าประชาชนทั่วไปแต่สำหรับเด็กเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงแล้วก็ผู้ป่วยที่มีแบบอาการกลืนยาได้ยากนะคะอันนี้สามารถไปรับได้เขาต้องบอกว่าขอรับการลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่แน่ใจว่ามีเพจหรือเปล่าถ้ามีเพจ
ครับ เป็นเว็บไซต์ขึ้นมา
เอาเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาเพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะได้จดไปนะคะนี่แหละค่ะอันนี้เลย
ใช่เป็นช่องทาง
เป็นการช่องทางนะคะที่ให้ลงทะเบียนนี่นะต้องขออภัยปรากฏว่าเขาให้ทั้งเด็ก
ให้โรงพยาบาลกับใช
เขาให้เด็กแล้วก็ผู้ป่วยที่มีความยากลำบากในการกลืนยาเม็ดแล้วก็ผู้ป่วย
่
ทุกคนละกันที่สนใจนะคะยาชนิดนี้ตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิฟาเรียนะคะก็ไปลงทะเบียนได้สแกนแล้วกันนะคุณไอซ์
ใช่ ใช่ ไม่แต่ต้องบอกว่าคือคนทั่วไปเนี่ยไปขอไม่ได้นะต้องให้ทางโรงพยาบาลหรือว่าคุณหมอเท่านั้นนะครับเป็นคนเข้าไปขอยากับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้นะฮะต้องให้ทางคุณหมอเป็นคนประสานไปแล้วก็จะเปิดลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันนี้คือ6สิงหาคมแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เท่ากับว่าประชาชนทั่วไปสแกนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ต้องให้คุณหมอนะฮะคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้เป็นคน
คุณหมอสแกนแทน แล้ว ถ้าเกิดเราพักอยู่ที่บ้านอ่ะคุณไอซ์เราไม่มีอ่ะ
จัดหา ก็ต้องเป็นอาสาสมัครที่เป็นสปสช.ไง
อ๋อคุณผู้ชมจะหรือว่าอสม.ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะก็ทางด้านอสม.ก็ยังเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถนำไปเข้าระบบตรงนี้ได้เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือที่ต้องบอกว่าเข้ามาในถูกจังหวะเหมือนกันนะคุณไอซ์เพราะว่าตอนนี้คนต้องการเยอะนะคะดังนั้นตอนนี้ใครที่สนใจก็เร่งไปเลยนะคะสำหรับการเข้าไปขอความช่วยเหลือตรงนี้นะคะส่วนมาตรการนักเรียนกันหน่อยละกันคุณไอซ์
ครับ อืม ช่วงนี้เรียน <laughs> ออนไลน์กันแก
ใช่ คือตอนนี้นะคะแน่นอนว่าปีการศึกษาภาคที่1ปี 2564 แล้วรับการช่วยเหลือเงินเยียวยาจากค่าเทอมจากภาครัฐมาเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยมันก็ยังอยู่ในช่วงระหว่างการต้องเรียน
ครับ อืม ครับ
แม้ว่าจะเรียนออนไลน์แต่ก็มีค่าใช้จ่ายผู้ปกครองเนี่ยค่าใช้จ่าย
ใช่
เยอะขึ้นแต่รายได้อาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะน้อยลงก็เป็นปัญหาด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่อยากให้บุตรหลานของตนเองเนี่ยเสียการเรียนก็อยากจะให้เรียนหนังสืออย่างต่อเนื่องไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโควิดหายไปเนี่ยกลายเป็นว่าตกชั้นเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะดังนั้นเนี่ยกสทช.ก็เลยมีออกมาตรการสนับสนุนนะคะค่าอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนออนไลน์อันนี้เขาให้กับทางด้านโรงเรียนที่สังกัดนะคะแล้วก็กระจายไปให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาปวช.และกศน.นะคะคือนักเรียนในกลุ่มนี้ต้องยื่นกับทางด้านโรงเรียนต้นสังกัดของตนเองให้เขาไปยื่นอีกทีหนึ่งนะคุณไอซ์ไม่สามารถยื่นเองได้
อืม ครับ ใช่ โรงเรียนต้องรวบรวมข้อมูลไปนะฮะแล้วก็จะเป็นการช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือ2เดือนนะครับคือ15สิงหาคมถึง15ตุลาคมนะฮะ1คน1สิทธิ์เท่านั้นแต่เขาก็มีการให้เลือกว่าคุณจะช่วยเหลือในส่วนของเน็ตบ้านหรือว่าเป็นเน็ตมือถือ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็ต้องเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมว่าตอนเราเรียนออนไลน์เนี่ยเราเรียนผ่านหน้าจอมือถือสมาร์ทโฟนของเราหรือว่าเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน
ค่ะ
นะฮะ
เขาบอกว่า2บินรอบบินนะคะเริ่ม15สิงหาคมถึง15ตุลาคมนี้นะคะสำหรับกรณีที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็บอกว่ามีให้เลือกด้วยนะคะระหว่างการจะใช้แบบ โทรศัพท์หรือว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน
ครับ
ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะตามสิทธิ์แล้วก็นักเรียนคนหนึ่งได้รับ1สิทธิ์หรือกรณีที่เลือกเน็ตบ้านแล้วก็จะได้รับเพียง1สิทธิ์ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้น
ใช่เนี่ยรายละเอียดก็ตามที่ปรากฏเลยว่าถ้าเป็นตัวเน็ตมือถือเขาก็จะช่วยตัวส่วนเพิ่มเป็น top up package เน็ตมือถือนะครับที่เราใช้เรียนออนไลน์เนี่ยถ้าเป็นระบบเติมเงินรายเดือนยกเว้นเบอร์ที่มีแพ็กเกจ Unlimited Unlimited ไม่ได้นะแล้วก็มีปริมาณอินเทอร์เน็ตให้เนี่ย2กิกด้วยกันส่วนถ้าเป็นเน็ตบ้านนะครับก็จะหัก
ค่ะ ค่ะ
จากบิลค่าบริการเดือนละ 79 บาท
อื
2 เดือนเลย
ม
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ผู้ปกครองและกันเพราะว่าเรียนหนังสือที่บ้านค่าเน็ตพุ่งแน่นอน
ค่ะ ค่ะ นี่นาเพิ่งเห็นว่าแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนหนังสือบางทีเราก็เพิ่งจะเห็นนะคุณไอซ์อย่างเช่นแบบ เว็บ X อะค่ะเว็บ X อันนี้นาไม่แน่ใจว่าเป็นเว็บอะไรกับคุณผู้ชม แล้วก็อุ้ยไลน์แชทเขาก็มีให้ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วก็ Google แน่นอนต้อง search หาข้อมูลนะคะ หรือว่า Zoom ต่างๆนะคะ Microsoft ต่างๆนะคะใน การ
Microsoft Teams ก็เหมือนเป็นห้องเรียนเลยเป็นห้องเรียนหนึ่งห้องอ่ะนักเรียนก็ไปเรียนออนไลน์ทุกคนก็จะเห็นหน้าจอของแต่ละคนเลยอ่ะเพื่อนๆไม่รู้คุณครูจะให้เปิดกล้องหรือเปล่า
ใช่ อ่า <laughs> นี่เขาบอกว่าถ้าย้ายค่ายก็หมดสิทธิ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งย้ายค่ายแล้วกันนะเพราะว่ายังไงเขาก็ช่วยเรื่องค่าเน็ตแล้วเดี๋ยวพอหมดมาตรการนี้ค่อยย้ายแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจย้ำนะคะเฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาลประถมมัธยมปวชกศนไม่มีของทางด้านนักศึกษาชั้น
<laughs> ครับ
อุดมศึกษานะคะ
มหาวิทยาลัยยังไม่เยียวยาในเรื่องของค่าเน็ตนะ
ใช่ค่ะ
นี่มาคุยกับคุณย่าตั๊กหน่อยคุณสุภัทราบอกว่า2ปีนี้นักเรียนเนี่ยคงไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อาจจะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วบอกว่า ย่าตั๊กบอกว่าเดือนนี้ได้รับส่วนลดค่าไฟ38หน่วย123บาท
ค่ะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็ท่านอื่นนะคะมีทางด้านคุณวิชัยนะคะกล่าวมาสวัสดีกับทางด้านทีมงานสวัสดีด้วยนะคะคุณสนินะคะสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะคะคุณใหญ่ปวงตานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ฝากสวัสดีคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยที่ติดตามแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามากดคอมเมนต์กับเราไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสนะคะมีเรียกได้ว่าคอนเทนต์ไหนเนื้อหาอะไรน่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเสรีกันเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการความคิดเห็นของคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเอามาคุยเรื่องข่าวกันด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันทั้งที่ชมแล้วก็มาคุยกับเราหรือว่าบางท่านที่อาจจะยังไม่คุยยังไม่กล้าเข้ามาคุยไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยววันหลังเข้ามาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งและที่สำคัญเนี่ยระหว่างที่เราไลฟ์สดเนี่ยคุณผู้ชมอยากชวนมาให้ดาวสนับสนุน
ไม่เป็นไร ยังไงคะคุณไอซ์
กับทางกรุงเทพธุรกิจของเรานะครับเพราะว่าเราจะนำรายได้ทั้งหมดคุณผู้ชมยืนยันว่ารายได้ทั้งหมดนะครับที่คุณผู้ชมกดให้ดาวกับรายการของเราเนี่ยจะนำไปใช้ให้กับการรักษาผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19
ค่ะถ้าโครงการนี้ได้รับการตอบรับดีแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะขยายโครงการนะคะถ้าเกิดว่าได้รับเม็ดเงินเพียงพอเดี๋ยวจะขยายไปช่องทางอื่นๆเพราะว่าตอนนี้คนที่เดือดร้อนจากโควิดมหันตภัยโควิดเยอะมากทุกระดับชั้นทุกอาชีพทุกบุคลากรเลยจริงๆนะคะก็เดี๋ยวจะมีหลากหลายช่องทางแน่นอนนะคะให้คุณผู้ชมได้ช่วยเหลือกันค่ะ
ครับ ใช่ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์กันขอทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ